ไปดีกว่า อู้ หนักมากเลย ไปเลย รีบไป มาเจอกล้วยอีกแล้ว กล้วยที่อยู่ที่บ้านนะครับ สูงมากเลยนะครับ สุกแล้วนะครับ ผมก็ต้องตัดต้นแม่นู้นมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะตัดขึ้นมาได้ โอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่มาก เดี๋ยว หาก่อน สุกแล้วครับ สุกแล้วเนี่ย หลายหวีเลย นี่ลูกนี้สุกแล้ว หนักเหมือนกันนะครับ หนักเหมือนกัน คุณ <laughs> เดี๋ยวพ่อจะตัดก่อนนะคะ ตัดก่อน เดี๋ยวเผื่อถามลูกค้า ลูกค้าเอาครับ นี่ดีกว่า น่าจะหนักเหมือนกันแหละ อุ้ย นี่ ยังไม่นับแล้วกี่หวี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จำนวน 8 หวีนะครับ ใหญ่ไหมฮะ นี่ 8 หวีนะครับ เดี๋ยวผมจะโทรถามลูกค้าก่อนว่าจะเอาไหม เพราะว่าลูกค้าเขาสั่งไว้ แล้วก็ถ้าเกิดมีกล้วยนะครับ แกจะรับหมดนะครับ กล้วยก็เลยมาตัดวันนี้นะครับ ถ้าไว้นานเดี๋ยวนกนะครับ มากินแน่นอนนะครับ นกมากินแน่นอนนะครับ ก็ถือโอกาสตัดไปเลยนะครับ อาจจะลูกเล็ก เพราะว่าต้นไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แบกไปดีกว่า อู้ หนักมากเลย ไปเลย รีบไป เอาไปใส่รถ เอาไปหน้าตั้งหน่อย